อุ้มเร็วดิ เป็นไก่
ขอโทษที่ไม่ได้รับฟังนะไอ้โซดีโบที่เธอที่เธอไม่
ขึ้นมา
ต้องรับมา
เอาไม่ขึ้นหน่อย พี่ดาวผมมาใหม่หน่อย
ก็ให้ตั้งเธอไปเธอจะรักกันเธอกับคนละฉันเนี่ยเธอเป็นคนจะรักกัน
<laughs>
เฮ้ยมึงทำอะไรปิ้งไก่ ทำอีกแล้วเอาเถอะ
บาบาเทจุกเสือมาเทจุกพอมากจ้ะเลสเปก
รูปไหนอีกพี่พี่รู้ใช่
ไปไปรายการชุมทางดาวทองได้เลย
เหลือ ซ้ายซ้ายซ้ายปูนน้องชายตระกูล ลาดจัดเลยตระกูล
ตึกปูนครับผม ไอ้เจ๊กูพามาตัดผมเปล่ามึงหาร้านตัดผมมาคืนดีป่ะเดี๋ยวกูพามาตัดผมมา
เออพรุ่งนี้ไงไม่ผมจะไปตัดนี่ตรงใกล้ๆเลย
ในสยามพี่ในสยาม
ยิงเกิลอ่ะ
โอ้ไกลเนาะ
อุ้ยตัดถูกไปครับพี่พี่แฟรงค์ผมตัดนี่เองบาร์เบอร์บาร์เบอร์อีสปอร์ตเนี่ย
พี่ไอโชว์
ไม่มีครบพวกเราเนี่ยโอ้ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ จบเลยเฮียเว้ย
โอ้โหนัวจัด
เฮ้ยเหลืออีกรูป
ไปดิไปเปลี่ยนชุดดิ
เหลือ
หลุมท้าย
เอ้ย
อีกรูปเหลืออีกรูป
หลุมท้ายหลุมท้ายหลุมท้าย
ไอ้โจ้โจ้
ไอ้ยหลุมท้ายพี่ขอเล่นนะ
ที่ไหนนี่ก็ได้
ร้านกิจ
หมดยัง
หลุมท้าย
ร้านกิจ
นัวนะนัวนะนัวนะ
พี่ขอเล่น ร้านกิจร้านกิจ
จริงจังหรือเปล่า ไม่จริงก็เอากลับไป แต่ถ้ามาจริงใจต้องสัญญาว่าอย่างนั้น
ดับ
ครับพี่
เลดี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำแบบว่าดีๆดีกว่า
เอาละทำดีอีกแล้วมึงยังไม่เข้ามาเลยบอกทำดีๆ
โอ้
ไม่ไม่คือคนเขาคนเขาไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
โห
ไงเขาขาดไง
มึงตื่นจากไข้ก่อนวันเนี้ยมึงตื่น
โอ้
ไปด่วน
จากไข้ก่อนไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหเฮียโอ้โห
โอ้ย
พวกเราวะมีพวกเราปะดูดิ
ร้าน
รูมเธอที่นายนะหน่วงนะหน่วงนะ
โอ้โห ไม่มีพวกเราอ่ะเล่นหมดอ่ะ
ฮัลโหลรูปร้านกิจขาสองเอ้ยเพื่อนเล่นแล้วปะ ใช่เพื่อนเราปะพี่ใช่เนี่ย ขาดกี่คนอะขาดสองเหรอ พี่แจ็คเล่นเลยครับพี่แจ็คพี่แจ็คเล่นเลยพี่แจ็ค เล่นเลยพี่เล่นเลย
มันมันมันสี่คนครบแล้วนะครับ
อ้าวเรามาครบแล้วเหรอโอเคโอเค
ว่าพี่เล่นเลยครับพี่เล่นเลย
โอเคโอเค ไปไปเอาอีกคนนึงออกให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ช่วยดีๆเวฟ
ไหนแล้วเพื่อนตายอยู่ไหนอะอีกอีกสองคนอะ
เวฟ
อ๋อมันขาดแค่หนึ่งใช่ไหม
เออสวยได้พี่เจละไม่พี่อย่าไป
เวฟ
ใช่
เรียกเขา
มันขาดแค่หนึ่งงั้นก็เข้ามาเติมคนหนึ่ง
พอแล้วเกมปาก
ไม่เขาไม่มีสมาธิ
เวฟช่วยด้วยเวฟนอนอยู่นี่ เวฟนอนอยู่นี่เวฟนอนอยู่นี่ นั่นนั่นไงอะไร
โห
ยังมันมีแต่คนจ้องจะปิด
ช่วยด้วย
มีแต่คนจ้องจะปิดเรา
ไอ้ไอ้เจ๊ช่วยด้วย
สวย
กูไม่ได้ตีเลยเยี่ยมเด็กมั่วมันอยู่ใน
พี่บังพี่บังพี่บังชุบหน่อยพี่บัง ชุบออกหน่อยชุบออกหน่อย เนี่ยเสื้อเทาน่ะ ไหวน่า
คนเยอะมากคนเยอะมากสถานการณ์นัวเนียมากสถานการณ์นัวเนียมากสถานการณ์ตอนนี้รายงานนัวเนีย
แท้คม
กูแตก
ขอโทษ ขอโทษ
ทำพี่แจ๊คคนเดียว
คน
โอ้ยมาเธอร์ โอ้ยมาเธอร์เข้าตรงกลาง
ฟังอ๋อ ดี ไม่มีเลยอยู่ ชิบหายแล้ว
จังหรือเปล่า
อุ้ย
ก็เอากลับไป แต่ถ้ามาจริงใจ
ผมช่วยไม่เป็นเล่นเลย
หากฉันรักแล้วเธออย่าเลย
พี่จุกพี่อย่าเพิ่งแยกเดี่ยวดิ
เฮ้ยแมว
ฮัลโหลกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
เมสซี่
เอาเล่นเล่นด้วยกันดีรัวสติ๊กอ่ะ
อารากาเมสซี่อารากาเมสซี่อารากาเมสซี่อารา
ถอยถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
เมสซี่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 เดี๋ยวให้องค์นี้องค์นี้เอาให้ยันให้ยันให้
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลว
เดี๋ยวรั่วให้เดี๋ยวรั่วให้ เดี๋ยวรั่วให้ เดี๋ยวรั่วให้ เดี๋ยวรั่วให้เฮ้ยเป็นอะไรแฟงชอบมาแทงหลังเว้ย เดี๋ยวสอนให้สอนให้สอนแบบตัวแข่งเลย รวย รวย เฮ้ยขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยพี่จุกแม่งไม่ชุบเลย พี่ดูความอีโก้ของพี่จุกดิพี่แจ๊ค
ฮัลโหลใจเย็นดิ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 ให้โอกาสคนก่อน
อะไรน้อง
โอ้ใจเย็นดิเดี๋ยวไปเอาพี่แจ็คอีกโอ้ไม่ให้โอกาสคนเลยเฮ้ยพี่เจษ พี่เจษให้โอกาสคนหน่อยเว้ย ไปเอาพี่แจ็คก่อนไปเอาพี่แจ็คก่อน พี่เจษใจเย็นดิโอ้ไปเอาพี่แจ็คก่อน
ไป
มึงชอบรูเดียวอ่ะ
เฮ้ยสวย
มึงชอบรูเดียวอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ว่าแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะอีโก้อะไรกัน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 เล่า โอ้ วัดอีกแล้วเว้ยเวทชอบวัดเว้ยเก้ามีปะเนี่ย โอ้
เหมือนพี่จุกไงพี่จุกไม่ค่อยชูเพื่อนนะพี่จุก
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นยกส่งมาเลย
พี่จุกไม่ค่อยชูเพื่อนนะ
เล่นเลยวัดเลย
ไหว
ผมชูเองพี่ผมชูเอง
ไอ้อะไรไม่รู้ค้างซ้ายเต็มเลย
ไม่ถ้ากูเอาสนับเล่นเนี่ยเขาก็ไม่อยากเล่นกันอีก
ขวาขวา
มาแล้วมาตามคำขอ
หรือ
พี่จุกครับโมครับโหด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 
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลว
มาตามคำขอ ไม่เคยตายอ่ะเจ๊เจ๊ตายดูเองดูเองเพื่อน นี่ควายเอ้ย
เตะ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 เอาพี่จุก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 
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
เอาพี่จุกเอาพี่จุก
เล่นก่อนดิ
ไอ้เหี้ยขอพูดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วกูตายไปอีกแล้วไอ้เหี้ยก็เซ็งเลยแม่งเจอไอ้เหี้ยเจ็ดไปทีเป็นไร
เอออย่าอย่าอย่า
เป็นไร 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 เป็นไร
ฮัลโหลชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนนะเล่นได้เล่นทุกคนนะได้เล่นทุกคนนะ ใจเย็นนะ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 ใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มาละเพื่อนกูมาละเพื่อนกูมาละเพื่อนกูมาละเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย มั่วนะมั่วนะ
ใจเย็นนะใจเย็นด้วยนะ พี่กูอยู่ไหนวะ ใจเย็นนะได้เล่นทุกคนนะได้เล่นทุกคนนะได้เล่นทุกคนนะใจเย็นนะ
คุยจะขอ
ยังไม่เล่นเหี้ยอะไร
เอ้า
ครับขอพูดตอนมึงตายครับอย่าปัญญาอ่อนครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตรงเหี้ยอะไร
ครับมาแล้วครับจะรัก ดูดูพี่จุกดู
อ่ะกูดูขอชมขอชม ขอชมอ่ะถ้ามึงเอาหมดกูจะเมียนับถือมึงเลย นั่นไงกูว่าแล้ว จบ
โอ้วีนว่ะวีนว่ะ
พี่จุกพี่ไม่ลื้อเลยพี่ไม่ทำอะไรเลยอะ
ไวไป
คือทั้งสีม่วงสีขาวอ่ะมึงรู้ได้เลยมัน
เฮ้ยปิ้งไก่อุ้มดิปิ้งไก่
เข้าน้ำก่อน เข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมา
ปิ้งไก่ทำอะไรวะ จะนั่งอย่างเดียวเลย
จะนั่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
โหลพี่จุกอุ้มผมด้วยผมไม่มีรถกลับ
ยอมรับพี่
เอาแล้วเวทไปไหนวะอ๋อเวทมาละ
พี่จุกพี่จุกอุ้มผมด้วยผมไม่มีรถกลับ พี่จุก
จ้างตำรวจเดี๋ยวน้อง
เออ รถหายแช่มรถ
โหลครับ โหล รถ
เฮ้ย sorry ครับ